เอาละครับก็ขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปเนื้อเรื่อง Sherlock Holmes ซีซั่นที่ 4 EP ที่ 1 ก่อนจะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับโฮมหลังจากที่เขาไปยิงคนตายมาไมครอฟก็เลยกำลังทำเรื่องอภัยโทษให้โฮมอยู่ และที่สำคัญเลย คือต้องเก็บเรื่องนี้ให้เป็นความลับ ให้รู้กันแค่เฉพาะคนที่อยู่ในห้องนี้เท่านั้น แต่โฮมเองช่วยหยุดเล่นทวิตเตอร์แป๊บหนึ่งได้ไหมไหนเขียนอะไรขอดูหน่อย กลับมาเหยียบแผ่นดินอังกฤษอีกครั้งแฮชแท็กช่างเป็นเช้าที่สวยงาม โอ้โห น้องกู นี่โฮมช่วยจริงจังหน่อยได้ไหมโฮมก็บอกว่าก็คนเพิ่งผ่านภารกิจเสี่ยงตายมาจะให้ทำยังไงได้ มันก็ต้องมีอัปเดตกันบ้าง พี่น้องทะเลาะกันเสร็จก็มาเข้าเรื่องกันต่อ ตอนนี้ทางรัฐบาลมีการตัดต่อคลิปใหม่ ให้ดูไม่ใช่ว่าเป็นฝีมือของโฮมที่เป็นคนยิง แต่ว่าให้ดูเหมือนทหารที่อยู่แถวนั้นเป็นคนยิง และทางรัฐบาลก็จะปล่อยคลิปวิดีโอนี้เป็นทางการ มันก็เลยส่งผลให้ไม่ต้องยื่นคำขออภัยโทษอะไรทั้งนั้น แล้วโฮมก็สามารถกลับบ้านได้ตามปกติ โฮมก็โอเคงั้นเขาก็ขอตัวกลับก่อน เดี๋ยวก่อนคุณโฮม ก่อนที่คุณจะกลับตอนนี้จิมเมอร์เรียตี้มันกลับมาแล้ว แต่โฮมบอกว่าเขาตายไปแล้ว จะบอกว่าจิมเมอร์เรียตี้ถ่ายวิดีโออันนั้นเอาไว้ก่อนตายใช่ไหมโฮมก็บอกว่าใช่ไง แล้วมันแปลกตรงไหน แล้วที่โฮมบอกว่ารู้ว่าเมอร์เรียตี้มันจะทำอะไร อันนี้ช่วยอธิบายหน่อย เมอร์เรียตี้มันคิดจะวางแผนที่จะสร้างผลกระทบระยะยาว ในกรณีที่เขาไม่รอดจากดาดฟ้าวันนั้น คุณหญิงสมอลวูดก็ถามว่าที่เราพาตัวโฮมกลับมาที่นี่ ก็เพราะว่าจะให้โฮมจัดการกับเรื่องนี้แล้วโฮมมีแผนจะทำยังไง ก็รอไง เพราะว่าตอนนี้เขาตกเป็นเป้าหมายมันก็เลยทำได้แค่รอ แล้วเดี๋ยวเขาจะรู้เองว่าเกมมันเริ่มเมื่อไหร่พอโฮมกลับมาถึงบ้านเขาก็นั่งทำคดีไปเรื่อยๆ แผนของโฮมตอนนี้ก็คือเขาจะใช้เครือข่ายใต้ดินคอยจับตาดู ว่าถ้ามีอะไรผิดปกติเขาก็จะรู้สึกเอง ส่วนโฮมตอนนี้ก็แค่รอเฉยๆ แล้วก็ไขคดีไปเรื่อยๆ จากนั้นก็เริ่มทำการไขคดี ทั้งทำแบบออนไลน์แล้วก็ทำแบบออฟไลน์ โฮมทั้งวิดีโอคอลไขคดีไปด้วย แล้วก็พิมพ์ตอบเพื่อไขคดีไปด้วยทำแทบไม่หยุดเลย ทั้งโฮมทั้งวัตสันก็ไปไขคดีด้วยกัน พอวัตสันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู แมรี่โทรมาตั้ง 59 สายแม่งมีใครตายหรือเปล่าวะ โฮมคิดว่าตอนนี้แมรี่น่ากำลังจะคลอดลูก พวกเรารีบไปกันเถอะวัตสันก็บอกแมรี่ใจเย็นๆนะ ค่อยๆ หายใจเข้าหายใจออก หันไปดูโฮม โฮมนั่งไขคดีอยู่โหคุณโฮมช่วยเลิกไขคดีแป๊บหนึ่งแล้วก็ดูแมรี่หน่อย ได้เลยวัตสัน แมรี่คุณค่อยๆ หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกนะ สุดท้ายแมรี่ก็คลอดลูกได้อย่างปลอดภัย แล้วทุกคนก็มาแสดงความยินดี แต่ว่าโฮมก็ยังคงทำคดีอยู่เหมือนเดิม ตามศาสนาถ้ามีเด็กเกิดมา มันก็ต้องมีพิธีตามศาสนาด้วย แต่โฮมก็ยังทำคดีอยู่ไม่เลิก ลูกของวสันต์เนี่ยมีชื่อว่าโรซี่ พอโฮมกลับมาที่บ้าน เขาก็บอกว่าเอาจริง ๆ เลยนะวสันต์สำหรับเธอเนี่ยยังมีปริศนาที่ยังไม่เข้าใจอีกเยอะ แล้วการกระทำของเธอ มันก็ไม่ตรงกับสิ่งที่เธออยากให้เป็นเลยสักนิด เพราะฉะนั้นจะขอพูดเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าอยากเล่นตุ๊กตาก็อย่าโยนตุ๊กตาทิ้งดิ เฮ้ยทำไมเด็กมันไม่เข้าใจ ส่วนแมรี่กับวสันต์ก็มานอนสลบอยู่ เพราะว่าเหนื่อยจากการเลี้ยงโรซี่ เวลาที่เลี้ยงเด็กอ่อนเด็กมันก็จะร้องทั้งคืน ก็เลยทำให้ไม่ได้นอนวสันต์ตอนนี้กำลังนั่งรถเมล์กลับบ้าน โฮมก็ส่งข้อความชวนมาทำคดีต่อ แต่ระหว่างที่นั่งรถเขาก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งและดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะสนใจวสันต์นิดๆวสันต์ก็เอ๊ะหรือว่าเราหล่อวะ พอถึงป้ายรถเมล์เขาก็ลงตามปกติ พอส่องกระจกดูอ๋อมีดอกไม้ที่หู เอามาติดตอนที่เล่นกับโรซี่ ก็ว่าแล้วผู้หญิงขำอะไร จากนั้นวสันต์ก็ไปหาโฮมสารวัตรมีคดีมาให้ทั้งคู่ทำเพราะว่าคดีนี้ดูน่าสนใจดี เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในงานวันเกิดปีที่ 50 ของเดวิดเวลเบโลและแน่นอนมันก็ต้องมีการจัดงานฉลอง เมียของเดวิดก็ชี้ให้ดูหุ่นรูปปั้นไอหุ่นตัวนี้มันเหมือนมองหน้าเรายังไงก็ไม่รู้เดวิดก็บอกให้ช่างเถอะมันก็เป็นแค่หุ่นจากนั้นก็มีสายโทรศัพท์เข้าลูกชายของเดวิดเป็นคนโทรมามีชื่อว่าชาลีเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยก็เลยกล่าวว่าจะโทรศัพท์มา happy birthday วันเกิดพ่อเพราะว่าเขากำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่ที่ทิเบตแต่ว่าสัญญาณมันก็ไม่ค่อยดีอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ที่สูงชาลีก็โทรมา happy birthday พ่อตามปกติแต่เขาก็ขอให้เดวิดทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ช่วยไปที่รถเขาหน่อยเพราะว่าชาลีบอกเพื่อนไว้ว่าเขาเนี่ยติดตัว Power Ranger ไว้ที่รถของตัวเองแต่เพื่อนไม่เชื่อก็เลยอยากให้พ่อช่วยไปถ่ายรูปตรงนั้นแล้วก็ส่งมาให้หน่อยเดวิดเขาก็จัดให้เขาก็ไปถ่ายรูปตามที่ลูกเขาบอกมาพอคุยกับลูกชายอีกรอบนึงลูกชายเขาก็ไม่ตอบแล้วแต่พอ1สัปดาห์หลังจากนั้นมันก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นมันก็มีคนเมาขับรถหนีตำรวจแล้วตำรวจก็กำลังไล่ล่าไอ้คนเมาคนนี้ก็ดันเลี้ยวมาที่หน้าบ้านของเดวิดพอดีเพราะว่าต้องหาทางหนีแต่ว่าดันขับรถไปชนรถลูกชายของเดวิดมันก็ทำให้รถของชาลีระเบิดแต่คนเมาที่ขับรถชนตำรวจช่วยดึงตัวออกมาไว้ได้ทันเขาก็เลยรอดมาได้ประเด็นคือตอนที่ดับไฟรถของชาลีดันเจอศพของชาลีอยู่ในรถคันนั้นนั่งอยู่ตรงที่นั่งคนขับทั้งที่ลูกชายของเดวิดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ทิเบตอยู่ๆมาโผล่แล้วตายในรถของตัวเองได้ยังไงผมได้ฟังเนื้อหาของคดีเขาก็ชอบเลยคดีแปลกๆแบบนี้แล้วมันก็มีรายงานชันสูตรด้วยชาลีเนี่ยเป็นลูกชายของเดวิดเดวิดมีตำแหน่งเป็นถึงรัฐมนตรีเขาก็เลยกดดันพวกตำรวจเพื่อให้สรุปคดีนี้ให้ได้ไวที่สุดผมก็ไม่สนหรอกว่าคดีนี้เป็นของใครผมขอดูรายงานเรื่องเบาะหน่อยดูจากรายงานเบาะทำจากไวนิลแล้วก็มีการตรวจพบว่าเจอไวนิล2ชนิดอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็มีรายงานว่าก่อนที่จะเจอศพชาลีเสียชีวิตมาแล้ว1สัปดาห์โฮมก็ชอบเลยศพมาอยู่ในรถคันนั้นได้ไงแล้วทำไมมันไม่มีใครสังเกตเจออีกทีก็เป็นศพไปแล้วผมก็เลยหันไปบอกสารวัตรว่าได้เลยใจเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะช่วยไขคดีให้ไวที่สุดสารวัตรทำหน้างงใครว่าใจโฮมก็บอกว่าล้อเล่นเขาก็หันไปกระซิบกับวสันต์ว่าวสันต์สารวัตรมันชื่ออะไรวะวสันต์ก็บอกว่าแก๊กโฮมก็ฮะแก๊กไงโฮมก็หันไปบอกว่าเดี๋ยวเราจะช่วยนายเองแก๊กปัญหาแบบเนี้ยไม่ยากหรอกสารวัตรก็ดีใจได้ยินแล้วใช่ไหมวสันต์นี่โฮมมาจำชื่อเขาได้แล้วนะแหมช่างน่าภูมิใจจริงๆก่อนอื่นเลยนะโฮมก่อนที่จะไปเจอครอบครัวของชาลีพวกเขาเนี่ยยังสะเทือนใจอยู่ฉะนั้นช่วยเบาๆกับพวกเขาหน่อยแมรี่ก็โทรมาหาวสันต์ว่าคดีเป็นไงบ้างโฮมเนี่ยมีข้อสันนิษฐานอะไรไหมไอเรื่องไวนิลที่มันต่างกัน2ชนิดผมก็สงสัยนี่แมรี่รู้ได้ไงแมรี่ก็บอกว่าเธอก็เหมือนเลขาของวสันต์แหละแล้วพวกเลขามันก็มักจะรู้ทุกเรื่องของพวกเจ้านายตลอดผมก็เลยบอกว่าให้แมรี่ไขคดีเลยดิถ้ารู้เยอะขนาดนี้แล้วแมรี่ก็บอกไม่ได้หรอกเพราะว่าเธอกำลังเลี้ยงลูกอยู่จะให้ไขคดีได้ไงตอนนี้โฮมก็เข้าไปเจอกับเดวิดจากนั้นก็มีการแนะนำตัวกันโฮมรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ตรงชั้นวางรูปแน่ๆเขาก็เลยขอตัวไปดูตรงกรอบรูปแถวนั้นแป๊บหนึ่งโฮมเองเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เขารู้สึกได้ว่ามันต้องมีสิ่งอะไรผิดปกติสักอย่างเขาก็เลยหันไปถามเดวิดว่าไอ้แท่นที่มันวางตรงนี้มันคืออะไรเดวิดก็บอกว่าเขาเป็นแฟนคลับของแทชเชอร์คนที่เป็นนายกผู้หญิงคนแรกของอังกฤษก็เลยมีรูปปั้นของเธอวางเอาไว้ตรงนั้นแต่ว่ารูปปั้นนั้นมันก็แตกไปแล้วเพราะมันเคยมีคนบุกเข้ามาแล้วก็ทุบหุ่นตัวนั้นแตกแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้คนที่มันบุกเข้ามามันต้องการอะไรกันแน่หรือไม่ก็เป็นแค่เพราะว่า คงไม่ชอบรูปปั้นอันนั้นละมั้งแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชาลีแต่โฮมคิดว่าไม่น่าใช่ถ้าทุบเพราะว่าเกลียดจริงๆก็คงทุบลูกอื่นไปแล้วเมียเดวิดก็บอกให้โฮมออกไปเถอะมันเสียเวลานี่ไม่ได้อะไรเลยโฮมก็เลยบอกว่าเขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชาลีแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนด้วยในวันเกิดปีที่50ของเดวิดเดวิดคุณคงผิดหวังมากที่ลูกชายไม่มาร่วมงานวันเกิดด้วยเพราะว่าเขาดันไปอยู่ที่ทิเบตมันก็ใช่ผมบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยตอนที่คุณคุยกับลูกในช่วงแรกเนี่ยเป็นแค่วิดีโอที่อัดเอาไว้ล่วงหน้าเพราะว่าชาลีจงใจทำเพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดของคุณเรามีการตรวจสอบแล้วก็พบไวนิล2ชนิดที่อยู่ในซากรถที่ไหม้ชนิดแรกมาจากเบาะผู้โดยสารจริงแล้วอีกชนิดหนึ่งก็คือของเลียนแบบที่ใช้ทำเป็นชุดพรางตัวออกแบบมาให้มันเหมือนเบาะรถแล้วสิ่งที่ชาลีทำก็คือบอกให้พ่อเนี่ยมาหาที่รถของเขาแล้วก็ออกมาเซอร์ไพรส์จากนั้นคุณก็ดีใจแต่ว่าเหตุการณ์มันกลับเป็นอีกอย่างหนึ่งเดวิดบอกว่าตอนนั้นตอนที่คุยลูกคุณดูเสียงไม่ค่อยดีเดาว่าตอนนั้นเขากำลังจะมีอาการชักมันก็เลยทำให้เขาเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นแล้วด้วยความที่มันมีชุดพรางเอาไว้มันก็เลยไม่มีใครสังเกตแล้วก็ไม่มีใครเห็นหลังจากที่เขาตายจนกระทั่ง1สัปดาห์ต่อมามีคนเมาขับรถมาชนรถของชาลีระเบิดก็เลยทำให้รู้ว่าชาลีอยู่ตรงนั้นพอไขคดีได้แล้วโฮมก็ออกมาหาเบาะแสของไอ้คนที่มันทุบหุ่นต่อสารวัตรกับวัตสันก็สงสัยว่าไอ้หุ่นเนี่ยมันมีความสำคัญอะไรไขคดีของชาลีจบแล้วมันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วโฮมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเขาต้องหาเหตุผลให้ได้ว่าไอ้คนที่มันบุกเข้ามาทุบหุ่นมันทำไปเพื่ออะไรโฮมก็เดินทางไปหาไมคอฟเขาก็มาถามไมคอฟว่ารู้จักแทชเชอร์ไหมไมคอฟก็บอกว่าต้องรู้ดิเขาเนี่ยเคยเจอครั้งหนึ่งงั้นแล้วแทชเชอร์มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเมอริอาตี้หรือเปล่าไมคอฟเคยลองค้นประวัติเมอริอาตี้มาก่อนที่เขาจะตายเขามีความเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารทางการเมืองถึง4ครั้งแล้วก็การปล้นการก่อการร้ายมากกว่า70ครั้งแล้วพอช่วงหลังๆเขาให้ความสนใจเรื่องไข่มุกสีดำของตระกูลบอเจียที่ยังคงหายสาบสูญอยู่ผมคิดว่าไอ้หุ่นแทชเชอร์เนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเมอริอาตี้หรือไม่บางทีมันก็ไม่เกี่ยวไมคอฟก็สงสัยนี่โฮมนายมีลางสังหรณ์กับเขาด้วยเหรอโฮมก็อธิบายว่าในโลกใบนี้มันมีคนอยู่หลายคนถูกไหมแล้วการกระทำของคนหนึ่งมันก็จะส่งผลไปอีกคนหนึ่งแล้วก็ส่งผลต่อกันไปเรื่อยๆคล้ายๆกับเส้นใยแล้วไอ้สิ่งที่เรียกว่าลางสังหรณ์มันก็เหมือนกับเส้นใยที่กำลังขยับอยู่พวกเราเนี่ยรู้สึกได้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรถ้าเรารวบรวมข้อมูลที่มันเกี่ยวพันกันได้ตัดตัวแปรที่จำเป็นออกเราก็สามารถคาดเดาอนาคตได้เหมือนกันโฮมก็ขอตัวก่อนถ้ามีอะไรเนี่ยก็อย่าลืมส่งข่าวมาหาเขาแล้วกันจากนั้นโฮมก็ทำคดีรอไปก่อนมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาหาโฮมให้ช่วยทำคดีเพราะว่าภรรยาของเขาทิ้งไปโฮมก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ทำงานขายประกันชีวิตใช่ไหมแต่ก่อนที่จะมาขายประกันก็ทำงานที่ใช้แรงงานมาก่อนเพราะว่าแขนของคุณเนี่ยใหญ่ไม่เท่ากัน ใช่ครับผมเคยเป็นช่างไม้มาก่อนคุณเนี่ยพยายามเลิกบุหรี่แต่ไม่สำเร็จแล้วก็เคยมีแฟนที่เป็นชาวญี่ปุ่นแถมน่ารักด้วยแต่ว่าตอนนี้คุณทำใจได้แล้วคุณซื้อบุหรี่ไฟฟ้ามาทีละ10มวนเพื่อมาแทนบุหรี่จริงเพราะว่าคุณคิดว่าตัวเองน่าจะเลิกบุหรี่ได้แต่ที่ซื้อมาเยอะขนาดนี้ก็คงไม่อยากเลิกแบบจริงจังใช่ไหมวสันต์เอ้ยทำไมวสันต์หน้าตาเป็นงี้วะวสันต์ก็บอกว่านี่เขาอยู่ตรงนี้และลูกโป่งเนี่ยก็คือตัวแทนของเขาเองมันตั้งไว้ตั้งแต่9โมงแล้วนะนี่โฮมเพิ่งรู้ตัวเหรอไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ถามว่าคุณโฮมแล้วเรื่องแฟนเก่าผมล่ะโฮมก็อธิบายต่อมันมีรอยสักภาษาญี่ปุ่นเขียนไม่ชื่อคนว่าอาคาโกะแล้วจะเห็นได้ว่าคุณพยายามลบรอยสักอันนั้น ลบไปครั้งแรกรอยสักออกไม่หมดแต่คุณก็ไม่ได้พยายามลบครั้งที่2เพราะว่าคุณเนี่ยทำใจได้แล้วผู้ชายคนนี้ก็ขำแหมคุณโฮมผมเนี่ยก็นึกว่าคุณจะทำอะไรที่มันฉลาดมากกว่านี้ซะอีกแต่พอคุณอธิบายมามันก็เรื่องธรรมดานี่หว่าไอ้นี่พูดกูยืนขึ้นเลยโฮมก็เลยบอกว่ามีอีกเรื่องนึงแล้วก็ถึงเวลาที่คุณจะได้รู้ความจริงแล้วเคยคิดไหมว่าทำไมตัวเองไม่คู่ควรกับภรรยาแล้วคุณก็คิดว่าเธอกำลังนอกใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ภรรยาของคุณเป็นสายลับชื่อจริงของเธอก็ชื่อว่าเกตาเป็นสายลับที่อันตรายที่สุดในโลกเธอปลอมตัวมาตลอด4 ปีเพื่อมาแต่งงานกับคุณเพราะว่าเหตุผลเดียวคือการเข้าใกล้สถานทูตอเมริกาแล้วก็จะเข้าไปทำร้ายประธานาธิบดีแล้ววันพรุ่งนี้ประธานาธิบดีจะมาที่สถานทูตจากนั้นเธอก็จะปลอมตัวแล้วก็เอายาสูตรที่มันสามารถควบคุมคนได้เข้าไปฉีดประธานาธิบดีเพื่อควบคุมสั่งให้ยิงนิวเคลียร์แล้วมันก็จะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่3คนที่อยู่เบื้องหลังก็คือจิมเมเรียตี้เฮ้ยนี่เรื่องจริงหรือเปล่าโฮมไม่จริงอ่ะเมียไอ้นี่ทิ้งไปเพราะว่าเขาปากเหม็นแถมยังเอาชุดชั้นในเธอไปใส่อีกผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่าก็แค่เอามาใส่เล่นๆเองโฮมก็นั่นแหละทีนี้ก็ออกไปได้แล้วสารวัตรก็เอาซากหุ่นมาให้โฮมดูหุ่นตัวนี้เป็นหุ่นแบบเดียวกันที่เคยโดนทุบที่บ้านของรัฐมนตรีเดวิดแต่ว่าอันนี้เป็นเจ้าของอีกคนหนึ่งสารวัตรก็คิดว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเพราะว่าหุ่นแบบเดียวกันโดนทุบมา3ตัวแล้วแต่ว่าเรายังหาตัวคนร้ายไม่เจอแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะทุบไปทำไมโฮมก็เจอเลือดติดอยู่ที่เศษหุ่นเขาก็เดาว่าน่าจะเป็นเลือดของคนร้ายคนร้ายเนี่ยน่าจะมีอาการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาโทบี้วสันต์ก็เห็นด้วยใช่โฮมเราต้องไปหาโทบี้แล้วโทบี้นี่ใครวะโฮมบอกเดี๋ยวก็รู้ส่วนสารวัตรเนี่ยไม่ต้องไปด้วยหรอกเพราะว่าเขามีนัดอยู่แล้วมีนัดกับเจ้าหน้าที่ผมสีน้ำตาลแผนกจิตเวชเพราะว่ามีผมติดอยู่ที่แขนเสื้อแล้วตัวสารวัตรก็มีกลิ่นฟอร์มาลีนติดอยู่แถมตั้งแต่เข้ามาที่นี่ก็ยังดูนาฬิกาไม่หยุดอย่างนี้นัดหญิงไม่ชัวร์โฮมก็ชวนวัตสันไปหาโทบี้กันคนนี้เป็นนักเจาะระบบระดับแนวหน้าของโลกและเขาก็เคยเจาะระบบเพนตากอนมาก่อนและที่เขายอมช่วยโฮมก็เพราะว่าโฮมเคยไปช่วยเขาไม่ให้โดนจับเขาก็เลยติดหนี้บุญคุณโฮมทั้งคู่ก็มาถึงหน้าบ้านของโทบี้วัตสันก็ถามว่าแล้วไอ้นักเจาะระบบมันจะช่วยเราตามหาคนร้ายยังไงโฮมก็บอกว่าสันพูดอะไรเราจะไม่ได้ขอให้นักเจาะระบบมาช่วยเราเราจะมาขอให้โทบี้ช่วยคนนี้ก็มีชื่อว่าแคกก็คือนักเจาะระบบแล้วหมาของเขาก็ชื่อโทบี้วสันก็หันไปเจอแมรี่เขาก็งงนี่แมรี่มาได้ยังไงโฮมบอกว่าแมรี่เนี่ยเก่งเรื่องพวกนี้กว่านายไงก็เลยขอให้เธอมาช่วยแมรี่เคยเป็นถึงอดีตสายลับฝีมือดีแล้วก็มีทักษะที่น่ากลัววสันก็จริงงั้นกูกลับบ้านเลยไหมแหมวสันขี้งอนซะด้วยพวกเราเนี่ยรีบไปกันเถอะเพราะว่าโทบี้เนี่ยเดินไวมากเพราะฉะนั้นเราต้องเหนื่อยกันแน่ๆ โฮมมันไม่ขยับเลยว่ะโฮมบอกว่าไม่ใช่มันกำลังคิดอยู่วสันต์ก็ถามโฮมเอาจริงๆแล้วเนี่ยมึงแค่อยากพาหมามาเดินเล่นใช่ไหมโฮมก็บอกให้รอไปก่อนเชื่อดิพวกเราต้องพึ่งโทบี้ให้มันตามหากินเลือดของคนร้ายแค่ตอนนี้มันกำลังคิดอยู่เท่านั้นเองจากนั้นไม่นานโทบี้ก็เริ่มออกวิ่งมันก็วิ่งตามกินเลือดมาเรื่อยๆจนมาถึงตลาดแล้วตลาดมันก็มีพวกขายเนื้อสดแล้วก็มีเลือดอยู่เต็มพื้นโฮมก็คิดว่าไอ้ผู้บุกรุกเนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วแหละแมรี่ก็คิดว่างั้นเพราะว่าเขารู้ว่าตัวเองบาดเจ็บก็เลยต้องมาซ่อนตัวในที่ที่เลือดมันเยอะๆเพื่อกลบกลิ่นเลือดของตัวเองผมคิดว่าเจอคนระดับนี้มันก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเมอริอาตี้แน่ๆตอนนี้รูปปั้นของเทเชอร์ก็ยังคงโดนทุบไปเรื่อยๆโฮมก็ให้แคกไปหาข้อมูลของรูปปั้นว่ารูปปั้นพวกนี้มันมีที่มามาจากไหนแคกหาจนเจอหุ่นนี้มีอยู่6ตัวมาจากจอร์เจียสารวัตรก็โทรมาหาโฮมพอดีเขาก็บอกว่าเจอหุ่นอีกตัวหนึ่งแล้วแต่ว่ารอบนี้มีการตายด้วยตอนนี้ก็มีหุ่นโดนทุบไปแล้ว5ตัว มันก็เลยเหลือแค่ตัวเดียวที่ยังไม่โดนทุบระหว่างทางโฮมก็ลองหาเรื่องไข่มุกดำเป็นเรื่องที่ไมครอฟเคยบอกว่าเมอริอาตี้เนี่ยมันสนใจโฮมก็เลยคิดว่าไม่แน่ไอคนนี้มันกำลังหาไข่มุกอยู่เหมือนกันและเขาก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ในหุ่นของแทชเชอร์สล็อตก็พาโฮมมาดูที่เกิดเหตุก็เหมือนว่าผู้หญิงคนนี้เจอกับคนร้ายแล้วเธอก็โดนฆ่าโฮมก็เลยคิดว่าเขาจะไปหาหุ่นตัวสุดท้ายเพราะว่าคนร้ายเนี่ยต้องไปที่นั่นแน่แล้วบ้านนี้ก็มีหุ่นอยู่พอถึงเวลากลางคืนคนในบ้านก็นอนกันหมดคนร้ายก็บุกเข้ามาเอาหุ่นจริงๆแต่มันก็มีโฮมดักรออยู่คนร้ายก็เลยวิ่งเข้าไปต่อยโฮมต่อยกันสักพักโฮมก็ถอดหน้ากากมาได้โฮมบอกว่าดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยเหมือนว่ากำลังหนีอยู่เลยนะคนร้ายก็ถามว่านี่แกเป็นใครโฮมก็เลยแนะนำตัวไปว่าเขาเนี่ยคือเชอร์ล็อคโฮมไม่รู้จักได้ไงไอ้คนร้ายมันก็เลยจะฆ่าโฮมมันก็สู้กันอีกรอบนึงแต่ก็เหมือนโฮมจะได้เปรียบเพราะว่าคนร้ายมันบาดเจ็บอยู่แล้วก็แย่งหุ่นมาได้โฮมก็บอกให้เล่าเรื่องเมเรียตี้มาว่าเมเรียตี้มันต้องการอะไรกันแน่ไอ้นี่เขาก็งงใครว่าเมเรียตี้โฮมก็มั่นใจว่าไข่มุกดำตระกูลบอเจียมันต้องอยู่ในรูปปั้นนี้แน่พอลองพังหุ่นดูก็เจอกับแฟลชไดรฟ์อันหนึ่งโฮมก็งงนี่มันแฟลชไดรฟ์ของแมรี่ไม่ใช่เหรอมันเป็นแฟลชไดรฟ์ของข้อมูลของแมรี่มันก็คืออดีตของแมรี่ทั้งหมดแต่ว่าวสันเนี่ยน่าจะเผาทิ้งไปแล้วไม่ใช่หรือไงไอ้ผู้บุกรุกก็ถามว่าโฮมรู้จักกับแมรี่ใช่ไหมไอ้คนนั้นมันทรยศพวกเราโฮมก็อ้าวเรื่องนี้มันเกี่ยวกับแมรี่เหรอนึกว่าเกี่ยวกับเมเรียตี้ซะอีกพวกตำรวจก็มาถึงกันพอดีคนร้ายก็ฝากบอกแมรี่ด้วยว่ายังไงมันก็ตายแน่โฮมบอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าแมรี่อยู่ในความคุ้มครองของเขาคนร้ายก็บอกได้เดี๋ยวเจอกันที่เมืองบิลิคิเมื่อ6ปีก่อนมันก็มีกลุ่มผู้ก่อการร้ายพวกเขาเนี่ยก็จับตัวประกันเป็นท่านทูตของรัฐบาลอังกฤษมา3เดือนแล้วจากนั้นมันก็มีกลุ่มคนบุกเข้ามาช่วยทั้ง2คนเป็นกลุ่มของแมรี่เอง AGRA แต่สุดท้ายการบุกเข้ามาช่วยก็ไม่สำเร็จท่านทูตก็โดนแย่งตัวไปได้พวกกลุ่มของแมรี่ก็เลยต้องหนีตอนนี้คนร้ายก็มานั่งค้นหาข้อมูลของโฮมเพราะเขาอยากรู้ว่าโฮมเนี่ยเป็นใครกันแน่แล้วก็เจอภาพงานแต่งของแมรี่จากนั้นเขาก็นึกกลับไปที่อดีตเพราะว่าคนนี้เขาก็เคยทำงานอยู่กับแมรี่อยู่กลุ่มเดียวกันตอนนั้นแผนบุกช่วยตัวประกันมันไม่สำเร็จเขาก็เลยต้องหนีระหว่างทางหนีมันก็มีรูปปั้นของแทชเชอร์มีอยู่6ตัวแล้วเขาก็เอาแฟลชไดรฟ์ไปซ่อนในรูปปั้นอันนั้นสุดท้ายเขาก็หนีไม่รอดแล้วก็โดนจับได้ก็โดนซ้อมจนสลบพอตื่นขึ้นมาก็โดนซ้อมจนสลบอีกพวกกลุ่มผู้ก่อการร้ายก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆทรมานไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ได้ยินพวกผู้ก่อการร้ายคุยกันว่าไอคนที่มันหักหลังเขามันก็คือผู้หญิงชาวอังกฤษและเพื่อนในกลุ่มเองก็โดนจับได้ทั้งหมดยกเว้นแมรี่โฮมก็มานัดเจอกับแมรี่แมรี่ก็สงสัยว่านี่มันเรื่องอะไรเพราะว่าข้อความที่โฮมส่งมาหาเธอมันดูสำคัญมากเธอก็ถามโฮมว่านี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าโฮมก็บอกว่าเขาเข้าใจเรื่องทั้งหมดผิดทีแรกเขาก็นึกว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเมเรียตี้เป็นเรื่องไข่มุกดำแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับแมรี่แล้วเราก็เจอกับแฟลชไดรฟ์เป็นแฟลชไดรฟ์แบบเดียวที่คุณเคยให้วัตสันไว้เลยเพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นของคนอื่นแมรี่เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้เป็นของใครในกลุ่มว่ากลุ่มของเธอเนี่ยจะมีกันคนละอันโฮมเองก็ลองเปิดดูข้อมูลในนั้นมาบ้างแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยอยากฟังข้อมูลจากปากของแมรี่มากกว่าเพราะว่าจะได้รู้ว่าแมรี่โกหกหรือเปล่าแมรี่ก็เลยเล่าเรื่องอดีตของเธอตอนนั้นกลุ่มของเธอมีอยู่4คนแล้วทุกคนก็เป็นสายลับแต่ว่าไม่ใช่สายลับธรรมดา เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือทหารรับจ้างนั่นแหละ แล้วคนในกลุ่มก็มีชื่อว่าอเล็ก แกเบียน เอเจแล้วก็เธอ พวกเรา 4 คนทำงานด้วยกันแล้วก็เชื่อใจกันมาก แล้วก็มีแฟลชไดรฟ์อันนี้แหละที่เป็นหลักประกัน พวกเราเนี่ยจะมีกันคนละอัน ข้างในมันก็จะมีข้อมูลทุกอย่างของแต่ละคน พวกเราไม่มีวันหักหลังกันได้แน่นอน เพราะว่าข้อมูลที่จะใช้ทำลายคนที่มันหักหลังมันอยู่ในแฟลชไดรฟ์ทั้งหมด แล้วพวกเราก็ทำงานโดยไม่มีสังกัด ถ้าใครจ้างเราทำงานเราก็ทำให้หมด แต่ภารกิจสุดท้ายของกลุ่มเราก็ไปรับงานที่รัฐจอร์เจีย เพราะว่าประเทศนั้นเกิดรัฐประหาร แล้วก็มีการยึดอำนาจกัน มันก็เลยทำให้ท่านทูตอังกฤษถูกจับตัวไปเป็นตัวประกัน แล้วกลุ่มของแมรี่ก็ได้รับคำสั่งให้บุกเข้าไปที่นั่น เพื่อช่วยตัวประกัน แต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแผนตอนสุดท้าย แมรี่เองก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสั่ง เพราะว่าเสียงมันมาจากโทรศัพท์ เป็นรหัสลับคำว่าแอมโม พอพวกของแมรี่บุกเข้าไปที่นั่นมันก็ไม่เป็นไปตามแผนสักอย่าง ทุกคนโดนจับกันหมด สุดท้ายมันก็เลยมีแมรี่ที่รอดมาได้แค่คนเดียว โฮมบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วแมรี่ มีคนในกลุ่มคุณเนี่ยรอดมาได้อีกคนหนึ่งพอแมรี่เห็นลูก เธอก็บอกว่าคนนี้คือ AJ เธอก็สงสัยว่าเขารอดมาได้ยังไง แล้วแมรี่ก็อยากเจอเขามาก โฮมก็บอกเดี๋ยวก่อนเลยแมรี่ โฮมก็ถามว่าก่อนที่แมรี่จะเอาแฟลชไดรฟ์ให้วัตสัน ก่อนหน้านี้แมรี่เก็บไว้ดีหรือเปล่า แมรี่ก็บอกว่ามันต้องเก็บไว้ดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นหลักประกันของพวกเรา มันจะตกอยู่ในมือของศัตรูไม่ได้เด็ดขาด งั้น AJ ก็รอดมาได้ และเขาก็พยายามตามหาแฟลชไดรฟ์ที่เคยซ่อนไว้ แล้วตอนนี้ก็จะมาฆ่าแมรี่ เขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไร อีกอย่างเหตุการณ์ในตอนนั้นมันก็ตั้ง 6 ปีมาแล้ว แมรี่ก็คิดว่าบ้าแล้วโฮม AJ เนี่ยจะมาฆ่าฉันทำไม มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว พวกเราเนี่ยเหมือนครอบครัวเดียวกันเลย ผมก็บอกว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า AJ ยืนยันว่ายังไงก็จะฆ่าแมรี่ให้ได้ และเขาก็ฝากมาบอกแมรี่ด้วยว่าคุณตายแน่ แมรี่ก็เลยถามว่าแล้วทำไม AJ ถึงจะมาฆ่าเธอ ก็ AJ บอกว่าแมรี่เป็นคนหักหลังเขา ไม่ใช่แล้วโฮม ผมบอกแมรี่ว่าจำได้ไหม ว่าเขาสาบานแล้วว่าจะดูแลทั้ง 3 คนเอง ทั้งแมรี่ทั้งวัตสันแล้วก็โรซี่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแมรี่ไม่ต้องกลัวเลย แค่แมรี่อยู่ใกล้ๆเขาก็พอ แมรี่เธอก็ยื่นกระดาษให้โฮม เธอวางยาโฮม จากนั้นโฮมก็เริ่มหมดสติ แล้วก็เอาแฟลชไดรฟ์ไปด้วย เธอก็ฝากให้โฮมช่วยดูแลวัตสันด้วย แล้วก็โรซี่ลูกของเธอด้วยแล้วกัน ถ้าเรื่องนี้จบเมื่อไหร่เธอจะกลับมา เวลาก็ผ่านไปสักพักโฮมก็เริ่มได้สติ เขาก็รีบวิ่งไปหาไมคอฟเขาก็ถามไมคอฟว่านี่รู้จักทีมสายลับที่มีชื่อว่า AGRA หรือเปล่า ไมคอฟก็บอกว่ารู้จักอยู่แล้วทำไมมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ผมก็เล่าให้ฟังว่า AJ เป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมนี้ แล้วแมรี่เมียของวัตสัน เธอก็เคยอยู่ทีมนี้เหมือนกัน แล้ว AJ ตอนนี้ก็มาตามหาแฟลชไดรฟ์เพื่อที่จะมาฆ่าแมรี่ พวกกลุ่มนี้ก็มักรับงานจากนายจ้างที่จ่ายหนักๆ แล้วโฮมก็เดาว่าน่าจะรวมถึงรัฐบาลอังกฤษด้วย หรือไม่ก็รัฐบาลไหนก็ตามที่ไมคอฟหนุนหลังอยู่ ไมคอฟบอกว่าก็ใช่ พวกเราเนี่ยเคยใช้พวกเขาส่งไปช่วยตัวประกัน แต่ว่าตอนนั้นสถานการณ์มันแย่ไปหมด จากนั้นพวกเราก็เลยเลิกใช้ทหารรับจ้าง เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยไร้ระเบียบเกินไป โฮมก็เลยถามว่าแอมโมเนี่ยมันเป็นรหัสลับมันคืออะไร ไมคอฟเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะสืบให้ แต่ก็ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะโฮม สายลับอย่างแมรี่อยู่ไม่ถึงเกษียณหรอก ศัตรูของพวกเธอเนี่ยเยอะแยะไปหมด โฮมบอกว่าแต่ว่าต้องไม่ใช่ในความดูแลของเขา เพราะว่ายังไงแมรี่ก็ต้องรอด แมรี่เองก็เขียนหาจดหมายถึงวัตสันในเรื่องที่มันเกิดขึ้น จากนั้นเธอก็เริ่มออกเดินทางไปเรื่อยๆ แล้วก็ปลอมตัวไปเรื่อยๆ แล้วก็หนีไปแบบไม่มีจุดหมาย ทั้งอยู่บนเครื่องบินเธอก็ปลอมตัวเป็นป้า จากนั้นก็ปลอมตัวเป็นแอร์โฮสเตสต่อ การเดินทางของแมรี่ก็เป็นแบบไร้แบบแผน คือเวลาเธอจะเดินทางไปที่ไหนทีหนึ่งก็ต้องทอยลูกเต๋าเพื่อจะเสี่ยงดวงว่าตัวเองจะไปประเทศไหน แล้วก็จะไปที่ไหน เพื่อที่จะไม่ให้มีใครตามตัวเธอได้ แล้วก็ล่อให้คนที่จะมาฆ่าเธอออกห่างจากวัตสันแล้วก็โฮมแมรี่ก็คิดว่าถ้าเรื่องนี้จบเธอก็จะกลับไปหาวัตสันเอง เธอก็เดินทางมาเรื่อยๆจนถึงเมืองเมืองหนึ่งแมรี่ก็ได้ยินเสียงผิดปกติกล่าวว่าน่าจะมีเรื่องแน่นอน พอมาฟังเสียงคนคุยกัน เธอก็คิดว่าทำไมเสียงมันคุ้นจังวะโฮมก็อ้าวแมรี่เป็นไงมั่งไปเที่ยวมาสนุกไหมแมรี่ก็ถามนี่โฮมหาเธอเจอได้ไงโฮมก็บอกว่าเขาคือเชอร์ล็อคโฮมนะก็นั่นแหละหาเจอได้ไง เพราะว่าทุกๆที่ที่เธอไปเนี่ยมันเป็นการสุ่มเอาทั้งนั้นโฮมก็เลยบอกว่าแมรี่มันไม่มีการกระทำของคนที่มันเป็นการสุ่มจริงๆหรอก แต่ว่ามันคือความเข้าใจระดับสูงของเลขคณิตเท่านั้น และมันก็คือเรื่องความน่าจะเป็น บวกกับเรื่องจิตวิทยาที่โฮมเนี่ยสามารถมองอย่างทะลุปรุโปร่งแล้วก็เรื่องนิสัยของคน จากนั้นก็แค่ทำการลดตัวแปรลง และเราก็จะสามารถคาดเดาเหตุการณ์นั้นๆได้โฮมบอกว่าเขาเนี่ยรู้วิธีลดตัวแปรได้ถึง 58 วิธี จากนั้นก็ลองคัดกรองความน่าจะเป็นที่ไม่ใช่ออกมา พอเลือกดูอีกทีก็มาหาดูว่าแมรี่น่าจะไปที่ไหนได้บ้าง แต่โฮมคิดว่าวิธีเหล่านั้นมันยากเกิน เขาก็เลยติด GPS ไว้ที่แฟลชไดรฟ์แทน แมรี่ก็โอ้โหโฮมมึงก็เล่ามาซะเยอะเกือบเชื่ออยู่แล้ว ก็ว่าแล้วเรื่องความน่าจะเป็นมันจะเป็นไปได้ยังไง คนอะไรมันจะเดาได้แม่นขนาดนั้นวสันต์ก็เดินมาบอกว่าไอ้เรื่อง GPS เนี่ยเขาเป็นคนคิดเองแหละ และแน่นอนวสันต์ก็ต้องโกรธแมรี่ เพราะว่าทำไมแมรี่ไม่เอาเรื่องนี้มาบอกเขา พวกเราเนี่ยจะได้หาทางช่วยกัน แมรี่เธอก็ขอโทษ เพราะว่าวสันต์เนี่ยเป็นคนดีเกินไปไง เธอก็เลยไม่อยากให้มาเดือดร้อนด้วยโฮมบอกว่าเดี๋ยวเขาจะปกป้องแมรี่เอง แต่ว่ามันต้องเป็นที่ลอนดอนเท่านั้น แล้วก็ต้องเป็นถิ่นเขา เพราะว่าถ้าอยู่ที่อื่นเขาจะทำอะไรไม่ได้มาก เอเจตอนนี้ก็ตามหาแมรี่จนเจอ เพราะว่าเขาตามโฮมมา และเขาก็รู้ว่าโฮมต้องตามหาแมรี่แน่ แมรี่ก็เลยถามเอเจว่าทำไมถึงอยากฆ่าเธอ เอเจบอกว่ารู้ไหมว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยมันขังเขาไว้นานขนาดไหน พวกมันทรมานคนอื่นจนตาย แมรี่บอกว่าตอนนั้นก็เธอหนีออกมาได้ แล้วก็คลาดสายตากับคนอื่นหมดเลย เอเจเองตอนนั้นก็หนีออกมาได้เหมือนกัน แต่หนีออกมาได้แค่แป๊บเดียว ที่จะพอมีเวลาให้ซ่อนแฟลชไดรฟ์เพื่อไม่ให้พวกนั้นเนี่ยได้ข้อมูลของพวกเราไป แต่ว่าเขาก็โดนจับได้ แล้วก็โดนพวกมันลากไปทรมาน และที่พวกมันทรมานไม่ใช่ว่าจะเอาข้อมูล แต่มันก็ทำแค่เพื่อความบันเทิงเท่านั้น พอเวลาผ่านไปพวกมันก็ทิ้งเขาไว้ในคุก แล้วก็โดนขังมาถึง 6 ปี พอมีโอกาส AJ ก็ฆ่าพวกนั้นทิ้งทั้งหมด แต่ว่าตอนที่เขาอยู่ในคุก เขาก็ได้ยินข่าวลือว่ามีผู้หญิงชาวอังกฤษเป็นคนหักหลังพวกเขา แล้วก็มีรหัสลับคำว่าแอมโมแค่นั้นกำลังคุยกันอยู่มันก็มีตำรวจเข้ามา ยิง AJ ตายเลยโฮมเขาก็เลยโทรหาไมคอฟแล้วก็บอกว่าไอ้เรื่องกลุ่มที่แมรี่บุกเข้าไปไอ้พวกผู้ก่อการร้ายเนี่ยมันรู้อยู่แล้ว แสดงว่ามันต้องมีคนหักหลังโฮมก็ถามว่าจำรหัสลับที่บอกได้ไหมคำว่าแอมโมไมคอฟก็บอกว่าจำได้ แล้วภาษาลาตินของไมคอฟเนี่ยลืมหรือยังคำว่าอโมอามาสแล้วก็อามัดมันก็แปลว่าฉันรักเธอรักแล้วก็เขารักเหมือนไมคอฟจะคิดอะไรออกโฮมก็บอกว่าใช่มันแปลได้อีกอย่างหนึ่งมันก็เลยทำให้ไมคอฟนึกออกแล้วว่าเป็นฝีมือใคร ตอนนี้คุณหญิงสมอลวูดเธอก็เลยถูกเชิญไปสอบถามนิดนึงวสันต์โฮมแมรี่กำลังกลับมาอังกฤษจริงๆแล้วเนี่ยวสันต์เองก็มีเรื่องที่โกหกแมรี่อยู่เหมือนกัน มีผู้หญิงที่เขาเคยเจอบนรถเมล์ตอนนั้น เธอเองเนี่ยก็ชอบวสันต์เหมือนกัน แล้วก็เดินมาคุยด้วย จากนั้นก็ฝากเบอร์ไว้ให้กับวสันต์แต่พอวสันต์เห็นรูปหน้าเมียกับลูกเขาก็เลยรู้สึกผิด แต่พอจะทิ้งเบอร์ก็เสียดายก็เลยเก็บไว้ก่อน พอไปถึงบ้านก็ add เบอร์สาวไป แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ทักมาหาวัตสันด้วยพอดึกตอนที่ลูกร้องแมรี่ก็ออกไปดูลูกวัตสันเองก็แอบคุยกับผู้หญิงแต่ว่าด้วยความที่เขารู้สึกผิดกับแมรี่เขาก็เลยพิมพ์ไปบอกผู้หญิงคนนั้นว่าจะไม่คุยต่อแล้วแล้ววัตสันเองก็ยังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับแมรี่เลยทางผู้หญิงที่โดนพาตัวมาสอบสวนเมื่อ6ปีก่อนคุณหญิงสมอลวูดเป็นคนดูแลปฏิบัติการนอกประเทศแล้วคุณก็ใช้รหัสคำว่า love จากนั้นคุณก็เป็นคนไปติดต่อกลุ่ม AGAR แล้วก็ส่งพวกเขาไปช่วยตัวประกันคุณหญิงก็บอกว่าใช่แล้วคุณก็หักหลังพวกเขาอันนี้ไม่ใช่เราก็ทำงานกันมานานนะไมคอฟคุณหญิงเนี่ยขอยืนยันเลยว่าไอ้ผู้หญิงที่พูดโทรศัพท์วันนั้นมันไม่ใช่เธอมันคือใครก็ไม่รู้แล้วด้านนอกห้องมันก็มีโฮมคอยสังเกตอยู่เขาก็ฟังดูจากคำพูดของคุณหญิงแล้วดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆโฮมก็เริ่มคิดว่าถ้าคุณหญิงไม่เกี่ยวแล้วใครมันจะรู้เรื่องกลุ่มของแมรี่ได้อีกเพราะว่าคนที่รู้ความลับระดับสูงขนาดนี้มันก็มีอยู่ไม่กี่คนโฮมก็นึกถึงประโยคที่แมรี่เคยพูดเขาก็รู้แล้วว่าใครทั้งวสันต์เองกำลังจะมาสารภาพความผิดที่แอบไปคุยกับผู้หญิงอื่นแต่ว่าโฮมดันทักมาพอดีบอกว่าให้มาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำลอนดอนด่วนเลยแมรี่เธอก็จะไปก่อนแล้วเดี๋ยววสันต์จะตามไปเพราะว่าต้องหาคนเลี้ยงลูกอีกโฮมเขาก็มาหาตัวการคนที่มันรู้ทุกอย่างไอคนนั้นมันก็คือเลขาของคุณหญิงแมรี่เองก็มาถึงพอดีและไอคนนี้ก็คือแอมโมเป็นคนที่หลอกใช้กลุ่ม AGAR แมรี่ก็ถามว่าทำไมต้องหักหลังพวกเธอด้วยผมก็ขอเดาว่าเลขาเนี่ยคงจะเอาความลับไปขายให้พวกกลุ่มฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมเลขาก็บอกว่าใช่และที่ทำแบบนี้มันก็ได้เงินเยอะพอสมควรเลยมันก็ทำให้เธอสามารถซื้อบ้านได้หลังหนึ่งเลยแล้วเลขาก็ทำแบบนี้มาตลอดก็คอยเอาความลับของรัฐบาลไปขายให้พวกกลุ่มผู้ก่อการร้ายแรกๆเนี่ยมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีจนมีอยู่วันหนึ่งท่านทูตก็ดันรู้ว่าเธอเป็นคนขายความลับแต่ว่าก็ดันโชคดีที่ว่าตอนนั้นบอเจียมีรัฐประหารพอดีแล้วท่านทูตก็ถูกจับตัวเป็นตัวประกันโฮมก็นึกออกแล้วแล้วเลขาเนี่ยก็รู้ว่าคุณหญิงสมอลวูดจะส่งพวกทีมของแมรี่ไปช่วยท่านทูตคุณก็เลยส่งข่าวไปบอกพวกนั้นให้รู้ตัวซะก่อนแล้วสุดท้ายตัวประกันก็โดนฆ่าจนหมดแล้วกลุ่ม AGRA ก็ดันตายไปด้วยเลขาก็เลยคิดว่าเรื่องมันน่าจะจบไปแล้วแล้วก็ไม่นึกว่าพวกนั้นจะมีคนรอดมาได้เธอก็เลยขอร้องโฮมว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยจะเดินออกไปเลยแล้วก็อยากให้เรื่องทั้งหมดทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเรื่องอะไรแมรี่จะยอมเธอก็เลยกะจะเดินเข้าไปบวกแต่ว่าก็โดนเบรกไว้ก่อนไอ้นี่มันมีปืนโฮมก็เข้าใจว่าทำไมเลขาถึงทำแบบนี้เพราะว่าเธอเนี่ยทนทำงานทั้งปีทั้งชาติแต่ว่าก็ไม่เคยได้อยู่เบื้องหน้าพอเลิกงานแล้วก็ต้องกลับบ้านไปที่ห้องเช่าเล็กๆเงินเดือนที่จ้างเธอก็น้อยเหลือเกินแล้วตอนนี้ทั้งไมครอฟทั้งสารวัตรก็มาถึงกันพอดีเลขาก็คิดว่าไหนๆตอนนี้ก็ไม่รอดแล้วยิงแม่งเลยแล้วกันเธอก็ยิงปืนไปที่โฮมแต่ว่าแมรี่ดันกระโดดมาช่วยโฮมวสันต์เองก็เพิ่งมาถึงพอเจอแมรี่อีกทีก็เห็นโดนยิงไปแล้วแมรี่เองตอนนี้ก็ดูเหมือนท่าจะไม่ไหวแล้วสุดท้ายเธอก็ตายมันก็เลยทำให้วสันต์โกรธมากเขาก็ถามโฮมว่าไหนโฮมบอกว่าจะช่วยแมรี่ไงแล้วทำไมเธอถึงตายวสันต์ตอนนี้เขาก็เลยต้องมาอยู่บ้านกับลูก2คนส่วนโฮมเองก็ต้องมาปรึกษาจิตแพทย์จากนั้นเขาก็กลับมาที่บ้านแล้วก็คุยกับป้าฮัสสันเขาก็ขอร้องป้าอย่างหนึ่งถ้าวันไหนที่เขากลายเป็นคนหลงตัวเองหรือว่าอวดเก่งถึงวันนั้นป้าช่วยพูดคำว่า nobody มันเป็นคำที่ใช้เตือนโฮมก็เห็นซีดีเขียนคำว่าคิดถึงฉันไหม แต่ว่าแมรี่เป็นคนเขียนเอง ในซีดีก็มีคลิปวิดีโอของแมรี่ เธอก็บอกว่าถ้าโฮมเห็นคลิปวิดีโอนี้ ถึงตอนนั้นเธอก็คงตายไปแล้ว แล้วถ้าเธอตายไปแล้วก็ขอแค่อย่างเดียว ขอให้โฮมเนี่ยช่วยวัตสันด้วย โฮมเขาก็เลยมาหาวัตสัน แต่ว่าแมรี่เป็นคนออกมาต้อนรับเอง เพราะว่าวัตสันเนี่ยเขาไม่อยากเห็นหน้าโฮม แล้วก็ฝากมาบอกด้วยว่าใครจะมาช่วยเขาก็ได้ แต่ยกเว้นแค่คนเดียวก็คือเชอร์ล็อกโฮม โฮมก็เลยเดินหงอยกลับบ้าน แล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครดูจนมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ